ความสุขเป็นสิ่งที่ทุกคนแสวงหา แต่ทำไมบางคนมีทรัพย์สินมากมายแล้วยังทุกข์ ในขณะที่บางคนมีเพียงพอแต่กลับมีความสุขใจ ธรรมะของพระพุทธเจ้าสอนว่า ความสุขที่แท้จริงไม่ได้ขึ้นอยู่กับวัตถุหรือเงื่อนไขภายนอก แต่ขึ้นอยู่กับสภาพจิตใจภายในของเราเอง พระพุทธเจ้าทรงแสดงความสุขไว้หลายระดับ ตั้งแต่ความสุขทางโลก ความสุขจากการมีศีลธรรม ความสุขจากสมาธิ ไปจนถึงความสุขสูงสุดคือ นิพพาน ซึ่งเป็นความหลุดพ้นจากทุกข์ทั้งปวง ความสุขแบบโลกียะ กับความสุขแบบโลกุตระ ธรรมะจำแนกความสุขออกเป็นสองประเภทหลัก คือ โลกียสุข คือความสุขที่เกิดจากวัตถุ สัมผัส หรืออารมณ์เช่น ได้ลาภ ยศ สรรเสริญ หรือเสพสุขทางกาย แต่ความสุขเหล่านี้ไม่ยั่งยืน เพราะต้องพึ่งพาสิ่งภายนอกและมีโอกาสเปลี่ยนแปลง โลกุตรสุข คือความสุขที่เกิดจากการฝึกจิต มีปัญญาเห็นความจริงของชีวิต รู้จักปล่อยวาง ไม่ยึดติด ไม่หลงไหลในสิ่งที่ไม่เที่ยง ความสุขประเภทนี้มั่นคง ไม่หวั่นไหวต่อโลกธรรม วิธีเข้าถึงความสุขที่แท้จริงตามหลักธรรมะ พระพุทธเจ้าสอนว่า ความสุขที่แท้จริงสามารถเข้าถึงได้ด้วยการปฏิบัติตามหลักธรรม ได้แก่ 1. ศีล การรักษาศีลช่วยให้จิตใจสงบ ไม่มีความรู้สึกผิด ไม่ถูกกิเลสครอบงำ สมาธิ การฝึกจิตให้ตั้งมั่น ไม่ฟุ้งซ่าน ช่วยให้เกิดความสงบจากภายใน ปัญญา การเห็นความจริงของชีวิต รู้เท่าทันความไม่เที่ยงของสิ่งต่างๆ ทำให้ไม่ทุกข์กับความเปลี่ยนแปลง เมื่อปฏิบัติตามแนวทางนี้ จิตใจจะค่อยๆคลายจากความทุกข์ และพบกับความสุขที่แท้จริง ซึ่งไม่ต้องอาศัยปัจจัยภายนอก ความสุขที่แท้จริงเกิดจากภายใน ไม่ใช่จากสิ่งภายนอก หลายคนเข้าใจผิดว่า ถ้ามีเงินมากขึ้น มีบ้านหลังใหญ่ มีชื่อเสียง หรือมีคู่ครองที่ดี ชีวิตจะมีความสุข แต่ในความเป็นจริง สิ่งเหล่านี้เป็นเพียงปัจจัยภายนอก ซึ่งมีความไม่แน่นอน เมื่อสิ่งเหล่านี้เปลี่ยนแปลงไป ความสุขที่พึ่งพาสิ่งเหล่านั้นก็พลอยหายไปด้วย พระพุทธเจ้าเปรียบเทียบว่า ความสุขที่เกิดจากวัตถุเหมือนเงาที่เปลี่ยนแปลงตลอดเวลา ไม่สามารถยึดมั่นได้ ขณะที่ความสุขภายในเปรียบเสมือนแสงสว่างที่มั่นคง หากเราสร้างแหล่งกำเนิดแสงจากภายใน เราจะไม่ต้องวิ่งไล่ตามเงาอีกต่อไป ความสุขจากภายในเกิดจากความพอใจ ความสงบ และการรู้จักปล่อยวาง ผู้ที่มีปัญญาจะเข้าใจว่า แม้ไม่มีสิ่งภายนอกมาสนับสนุน ใจก็ยังเป็นสุขได้ 2. ความสุขจากการให้ ยิ่งให้ยิ่งสุข อีกแนวทางหนึ่งที่พระพุทธเจ้านำย้ำคือ ความสุขจากการให้ การช่วยเหลือผู้อื่น หรือการทำทาน พระองค์ตรัสว่า ผู้ให้ย่อมเป็นที่รัก ผู้ให้ย่อมได้รับความสุข ผู้ให้ย่อมได้รับผลบุญ และผู้ให้ย่อมมีจิตใจเบิกบาน การให้ไม่จำเป็นต้องเป็นสิ่งของหรือเงินทองเสมอไป แต่สามารถเป็นรอยยิ้ม คำพูดที่ดี หรือความช่วยเหลือเล็กๆน้อยๆ เมื่อเรามีจิตใจกว้างขวาง ไม่ยึดติด เราจะพบว่าความสุขที่ได้จากการให้เป็นสุขที่บริสุทธิ์และยั่งยืน ความสุขจากการอยู่กับปัจจุบัน ธรรมะสอนว่า ทุกส่วนใหญ่มาจากการคิดถึงอดีตที่ผ่านไปแล้ว หรือกังวลกับอนาคตที่ยังมาไม่ถึง ในขณะที่ความสุขที่แท้จริงเกิดขึ้นได้ในปัจจุบันขณะ หากเราฝึกจิตให้อยู่กับปัจจุบัน ไม่ฟุ้งซ่านไปกับเรื่องที่ควบคุมไม่ได้ เราจะพบว่า แม้ในช่วงเวลาธรรมดา เราก็สามารถมีความสุขได้ เช่น การดื่มน้ำสักแก้วด้วยสติ การเดินเช้าแล้วรับรู้ถึงลมที่พัดผ่าน สิ่งเหล่านี้เป็นความสุขเล็กๆที่มีอยู่รอบตัวตลอดเวลา ความสุขจากการปล่อยวาง ไม่ยึดติด ธรรมะของพระพุทธเจ้าสอนว่า สาเหตุที่คนเราทุกข์ก็เพราะความยึดมั่นถือมั่น ไม่ว่าจะเป็นความยึดติดในตัวตน ในความคิด หรือในสิ่งที่เราครอบครอง การปล่อยวางไม่ได้หมายถึงการละเลยทุกสิ่ง แต่หมายถึงการเข้าใจว่า ทุกสิ่งในโลกเป็นของชั่วคราว เมื่อเรารู้จักปล่อยวางจากสิ่งที่ควบคุมไม่ได้ ใจเราจะเบาสบาย ไม่ต้องแบกภาระเกินความจำเป็น เช่น หากเรายึดติดกับคำพูดของคนอื่น เราจะทุกข์เมื่อถูกตำหนิ แต่หากเรามองว่าคำพูดเป็นเพียงเสียงที่ผ่านเข้ามา แล้วผ่านไป เราจะไม่ทุกข์กับมัน ความสุขจากการมีเมตตาและอภัย พระพุทธเจ้ายังสอนว่า ความโกรธและความอาฆาตเป็นอุปสรรคต่อความสุข หากเรายึดมั่นในความโกรธ เรากำลังเผาตัวเองด้วยไฟที่เราจุดขึ้นมาเอง การให้อภัยเป็นวิธีหนึ่งที่จะช่วยให้เราพ้นจากความทุกข์ ไม่ใช่เพื่อคนที่เรายกโทษให้ แต่เพื่อปลดปล่อยตัวเราเองจากภาระทางใจ เมื่อเรามีเมตตาและให้อภัย ใจเราจะเบาสบาย และเราจะพบว่าความสุขอยู่ใกล้ตัวเรามากกว่าที่คิด สรุปแนวทางปฏิบัติเพื่อความสุขที่แท้จริง หากเราต้องการมีความสุขที่มั่นคง เราควรฝึกตนเองตามหลักธรรมดังต่อไปนี้ 1. ฝึกจิตให้อยู่กับปัจจุบัน ไม่ฟุ้งซ่านไปกับอดีตหรืออนาคต รักษาศีล เพื่อให้จิตใจสงบและไม่มีความรู้สึกผิด ฝึกสมาธิ เพื่อให้จิตใจมั่นคงและไม่หวั่นไหวกับสิ่งรอบตัว ฝึกปัญญา เพื่อเข้าใจความไม่เที่ยงและปล่อยวางจากความยึดติด 2. มีเมตตาและให้อภัย เพื่อขจัดความโกรธและความอาฆาต 6. ให้ทานและช่วยเหลือผู้อื่น เพราะความสุขจากการให้เป็นสุขที่บริสุทธิ์ หากเราฝึกฝนแนวทางเหล่านี้อย่างต่อเนื่อง ความสุขที่แท้จริงจะเกิดขึ้นจากภายใน และไม่ว่าสิ่งภายนอกจะเปลี่ยนแปลงไปอย่างไร เราก็ยังสามารถรักษาความสุขในใจไว้ได้ตลอดเวลา ความสุขที่แท้จริงเกิดจากภายใน ไม่ใช่จากสิ่งภายนอก หลายคนเข้าใจผิดว่า ถ้ามีเงินมากขึ้น มีบ้านหลังใหญ่ มีชื่อเสียง หรือมีคู่ครองที่ดี ชีวิตจะมีความสุข แต่ในความเป็นจริง สิ่งเหล่านี้เป็นเพียงปัจจัยภายนอก ซึ่งมีความไม่แน่นอน เมื่อสิ่งเหล่านี้เปลี่ยนแปลงไป ความสุขที่พึ่งพาสิ่งเหล่านั้นก็พล่อยหายไปด้วย พระพุทธเจ้าเปรียบเทียบว่า ความสุขที่เกิดจากวัตถุเหมือนเงาที่เปลี่ยนแปลงตลอดเวลา ไม่สามารถยึดมั่นได้ ขณะที่ความสุขภายในเปรียบเสมือนแสงสว่างที่มั่นคง หากเราสร้างแหล่งกำเนิดแสงจากภายใน เราจะไม่ต้องวิ่งไล่ตามเงาอีกต่อไป ความสุขจากภายในเกิดจากความพอใจ ความสงบ และการรู้จักปล่อยวาง ผู้ที่มีปัญญาจะเข้าใจว่า แม้ไม่มีสิ่งภายนอกมาสนับสนุน ใจก็ยังเป็นสุขได้ ความสุขจากการให้ ยิ่งให้ยิ่งสุข อีกแนวทางหนึ่งที่พระพุทธเจ้านำย้ำคือ ความสุขจากการให้ การช่วยเหลือผู้อื่น หรือการทำทาน พระองค์ตรัสว่า ผู้ให้ย่อมเป็นที่รัก ผู้ให้ย่อมได้รับความสุข ผู้ให้ย่อมได้รับผลบุญ และผู้ให้ย่อมมีจิตใจเบิกบาน การให้ไม่จำเป็นต้องเป็นสิ่งของหรือเงินทองเสมอไป แต่สามารถเป็นรอยยิ้ม คำพูดที่ดี หรือความช่วยเหลือเล็กๆน้อยๆ เมื่อเรามีจิตใจกว้างขวาง ไม่ยึดติด เราจะพบว่าความสุขที่ได้จากการให้เป็นสุขที่บริสุทธิ์และยั่งยืน ความสุขจากการอยู่กับปัจจุบัน ธรรมะสอนว่า ทุกส่วนใหญ่มาจากการคิดถึงอดีตที่ผ่านไปแล้ว หรือกังวลกับอนาคตที่ยังมาไม่ถึง ในขณะที่ความสุขที่แท้จริงเกิดขึ้นได้ในปัจจุบันขณะ หากเราฝึกจิตให้อยู่กับปัจจุบัน ไม่ฟุ้งซ่านไปกับเรื่องที่ควบคุมไม่ได้ เราจะพบว่า แม้ในช่วงเวลาธรรมดา เราก็สามารถมีความสุขได้ เช่น การดื่มน้ำสักแก้วด้วยสติ การเดินเช้าแล้วรับรู้ถึงลมที่พัดผ่าน สิ่งเหล่านี้เป็นความสุขเล็กๆที่มีอยู่รอบตัวตลอดเวลา ความสุขจากการปล่อยวาง ไม่ยึดติด ธรรมะของพระพุทธเจ้าสอนว่า สาเหตุที่คนเราทุกข์ก็เพราะความยึดมั่นถือมั่น ไม่ว่าจะเป็นความยึดติดในตัวตน ในความคิด หรือในสิ่งที่เราครอบครอง การปล่อยวางไม่ได้หมายถึงการละเลยทุกสิ่ง แต่หมายถึงการเข้าใจว่า ทุกสิ่งในโลกเป็นของชั่วคราว เมื่อเรารู้จักปล่อยวางจากสิ่งที่ควบคุมไม่ได้ ใจเราจะเบาสบาย ไม่ต้องแบกภาระเกินความจำเป็น เช่น หากเรายึดติดกับคำพูดของคนอื่น เราจะทุกข์เมื่อถูกตำหนิ แต่หากเรามองว่าคำพูดเป็นเพียงเสียงที่ผ่านเข้ามา แล้วผ่านไป เราจะไม่ทุกข์กับมัน ความสุขจากการมีเมตตาและอภัย พระพุทธเจ้ายังสอนว่า ความโกรธและความอาฆาตเป็นอุปสรรคต่อความสุข หากเรายึดมั่นในความโกรธ เรากำลังเผาตัวเองด้วยไฟที่เราจุดขึ้นมาเอง การให้อภัยเป็นวิธีหนึ่งที่จะช่วยให้เราพ้นจากความทุกข์ ไม่ใช่เพื่อคนที่เรายกโทษให้ แต่เพื่อปลดปล่อยตัวเราเองจากภาระทางใจ เมื่อเรามีเมตตาและให้อภัย ใจเราจะเบาสบาย และเราจะพบว่าความสุขอยู่ใกล้ตัวเรามากกว่าที่คิด สรุปแนวทางปฏิบัติเพื่อความสุขที่แท้จริง หากเราต้องการมีความสุขที่มั่นคง เราควรฝึกตนเองตามหลักธรรมดังต่อไปนี้ 1. ฝึกจิตให้อยู่กับปัจจุบัน ไม่ฟุ้งซ่านไปกับอดีตหรืออนาคต รักษาศีล เพื่อให้จิตใจสงบและไม่มีความรู้สึกผิด ฝึกสมาธิ เพื่อให้จิตใจมั่นคงและไม่หวั่นไหวกับสิ่งรอบตัว ฝึกปัญญา เพื่อเข้าใจความไม่เที่ยงและปล่อยวางจากความยึดติด 2. มีเมตตาและให้อภัย เพื่อขจัดความโกรธและความอาฆาต 6. ให้ทานและช่วยเหลือผู้อื่น เพราะความสุขจากการให้เป็นสุขที่บริสุทธิ์ หากเราฝึกฝนแนวทางเหล่านี้อย่างต่อเนื่อง ความสุขที่แท้จริงจะเกิดขึ้นจากภายใน และไม่ว่าสิ่งภายนอกจะเปลี่ยนแปลงไปอย่างไร เราก็ยังสามารถรักษาความสุขในใจไว้ได้ตลอดเวลา ความสุขจากการฝึกใจให้สงบ ไม่หวั่นไหวต่อโลกธรรม โลกธรรมเป็นสิ่งที่ทุกคนต้องพบเจอในชีวิต ได้แก่ ได้ลาภ เสื่อมลาภ ได้ยศ เสื่อมยศ ได้รับคำสรรเสริญ ถูกนินทา ได้สุข ได้ทุกข์ คนที่ยึดติดกับโลกธรรมจะไม่มีความสุขที่แท้จริง เพราะเมื่อได้สิ่งที่ชอบใจก็หลงดีใจ แต่เมื่อสูญเสียก็ทุกข์หนัก เช่น ถ้าเรายึดติดกับคำชม เราจะมีความสุขเมื่อมีคนชื่นชมเรา แต่ถ้าวันหนึ่งถูกตำหนิ ใจเราจะทุกข์ทันที พระพุทธเจ้าสอนว่า ผู้ที่ฝึกใจให้สงบ เข้าใจว่าโลกธรรมเป็นของชั่วคราว จะไม่หวั่นไหว ไม่ดีใจจนลืมตัวเมื่อได้สิ่งที่ต้องการ และไม่ทุกข์จนเกินไปเมื่อเสียสิ่งนั้นไป การปฏิบัติตามหลักอุเบกขา วางเฉยอย่างมีปัญญา เป็นหนทางที่ช่วยให้เราหลุดพ้นจากการเป็นทาสของโลกธรรม และพบกับความสุขที่มั่นคงจากภายใน ความสุขจากการเข้าใจอนิจจัง ทุกขัง อนัตตา พระพุทธเจ้าตรัสว่า ทุกสิ่งในโลกนี้มีลักษณะไม่เที่ยง อนิจจัง เป็นทุกข์ ทุกขัง และไม่ใช่ตัวตนที่แท้จริง อนัตตา อนิจจังหมายถึง ทุกสิ่งเปลี่ยนแปลงอยู่เสมอ ไม่มีสิ่งใดคงอยู่ถาวร ความสุขจากสิ่งภายนอกจึงไม่ยั่งยืน ทุกขังหมายถึง เมื่อเรายึดติดกับสิ่งที่เปลี่ยนแปลง เราจะเป็นทุกข์ เช่น ถ้าเรายึดติดกับความหนุ่มสาว เมื่อร่างกายร่วงโรย เราจะทุกข์ อนัตตาหมายถึง ไม่มีสิ่งใดในโลกนี้เป็นของเราอย่างแท้จริง แม้แต่ร่างกายและจิตใจ หากเรายึดมั่นถือมั่นว่า นี่คือของเรา หรือ นี่คือตัวเรา เราจะต้องทุกข์เมื่อสิ่งนั้นเปลี่ยนแปลงไป เมื่อเราเข้าใจความจริงของชีวิต เราจะไม่ดิ้นรนไขว่คว้าสิ่งที่ไม่เที่ยง และจะพบกับความสุขที่แท้จริงจากการปล่อยวาง ความสุขจากการอยู่กับธรรมชาติ ปัจจุบันคนส่วนใหญ่ใช้ชีวิตอยู่ในเมือง รายล้อมไปด้วยความเร่งรีบ เทคโนโลยี และความเครียดจากการทำงาน การหันมาใช้เวลากับธรรมชาติเป็นอีกวิธีหนึ่งที่ช่วยให้จิตใจสงบและพบกับความสุข พระพุทธเจ้าทรงสอนให้ภิกษุอยู่กับธรรมชาติ เพราะธรรมชาติช่วยให้เกิดสติและสมาธิ ช่วยให้เราตระหนักถึงความไม่เที่ยงของสรรพสิ่ง เช่น ใบไม้ร่วงหล่นเป็นธรรมชาติของมัน เหมือนกับชีวิตของคนที่เกิดขึ้นและดับไป แม้ในชีวิตประจำวัน ถ้าเราใช้เวลาอยู่กับต้นไม้ สวน หรือเดินเล่นท่ามกลางอากาศบริสุทธิ์ ใจเราจะเบาสบายขึ้น และพบกับความสุขที่เรียบง่าย ความสุขจากการใช้ชีวิตแบบเรียบง่าย ชีวิตที่เรียบง่ายเป็นชีวิตที่ลดความซับซ้อนและตัดสิ่งที่ไม่จำเป็นออกไป พระพุทธเจ้าทรงสอนให้เราละทิ้งความฟุ่มเฟือย ไม่ยึดติดกับวัตถุ ในสังคมปัจจุบัน คนจำนวนมากใช้ชีวิตโดยเน้นการบริโภค ต้องมีของใหม่ เสื้อผ้าสวย เทคโนโลยีล่าสุด แต่สิ่งเหล่านี้มักนำมาซึ่งหนี้สินและความเครียด การใช้ชีวิตแบบเรียบง่ายหมายถึง การพอใจในสิ่งที่มี ใช้จ่ายอย่างมีสติ และให้ความสำคัญกับความสุขภายในมากกว่าวัตถุภายนอก คนที่ลดความต้องการของตัวเองได้ จะพบว่าชีวิตมีความสุขมากขึ้น ความสุขจากการทำความดี พระพุทธเจ้าตรัสว่า บุคคลผู้ทำความดีย่อมได้รับความสุขทั้งในปัจจุบันและอนาคต เพราะจิตใจที่บริสุทธิ์จะไม่มีความรู้สึกผิดหลอกหลอน ทำให้มีความสงบสุข ความดีสามารถทำได้หลายรูปแบบ เช่น ให้ความช่วยเหลือผู้อื่น ไม่ทำร้ายใครด้วยคำพูดหรือการกระทำ พูดความจริงและรักษาสัจจะ เมื่อเราทำความดี จิตใจจะรู้สึกปลอดโปร่ง มีปีติและพบกับความสุขที่แท้จริง ความสุขจากการปฏิบัติธรรมอย่างต่อเนื่อง ธรรมะไม่ใช่สิ่งที่อ่านแล้วเข้าใจทันที แต่ต้องปฏิบัติให้เกิดผล เหมือนกับการออกกำลังกายที่ต้องทำสม่ำเสมอจึงจะเห็นผล วิธีการปฏิบัติธรรมในชีวิตประจำวันได้แก่ นั่งสมาธิทุกวัน แม้เพียงวันละ10 นาที สวดมนต์และเจริญเมตตา เพื่อทำให้จิตใจสงบ สำรวมกายวาจาใจ ไม่ให้เป็นไปในทางที่ผิด ฝึกสติในกิจวัตรประจำวัน เช่น กินข้าวอย่างมีสติ เดินอย่างรู้ตัว เมื่อเราฝึกปฏิบัติธรรมอย่างต่อเนื่อง จิตใจจะสงบขึ้น และความสุขจากภายในจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ความสุขจากการเข้าใจว่า ทุกข์ก็เป็นครูของเรา พระพุทธเจ้าสอนว่า ความทุกข์เป็นสิ่งที่เราหลีกเลี่ยงไม่ได้ แต่เราสามารถใช้มันเป็นบทเรียนเพื่อพัฒนาตัวเอง ทุกข์จากการสูญเสียสอนให้เราปล่อยวาง ทุกข์จากความล้มเหลวสอนให้เรามีความเพียร ทุกข์จากความผิดหวังสอนให้เราไม่ยึดติด หากเรามองว่าความทุกข์เป็นครู เราจะไม่กลัวมัน แต่จะใช้มันเป็นโอกาสในการเติบโตและพัฒนาจิตใจ สรุปหลักธรรมเพื่อความสุขที่แท้จริง จากทั้งหมดที่กล่าวมา พระพุทธเจ้าสอนว่า ความสุขที่แท้จริงไม่ได้มาจากสิ่งภายนอก แต่มาจากจิตใจของเราเอง และสามารถเข้าถึงได้โดยการปฏิบัติตามหลักธรรมดังนี้ 1. วางเฉยต่อโลกธรรม ไม่หลงไหลเมื่อได้ ไม่ทุกข์เมื่อเสีย เข้าใจความไม่เที่ยงของสรรพสิ่ง เพื่อปล่อยวางความยึดติด ใช้เวลากับธรรมชาติ เพื่อให้จิตใจสงบ ใช้ชีวิตแบบเรียบง่าย เพื่อลดความเครียดจากวัตถุ 2. ทำความดีและช่วยเหลือผู้อื่น เพื่อให้จิตใจบริสุทธิ์ 6. ปฏิบัติธรรมอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้เกิดปัญญาและความสุขภายใน มองว่าทุกข์เป็นครู เพื่อเรียนรู้และเติบโตจากมัน เมื่อเราเข้าใจและปฏิบัติตามหลักธรรมเหล่านี้ เราจะพบว่าความสุขที่แท้จริงไม่ได้อยู่ที่ไหนไกล แต่อยู่ที่ใจของเราเอง และสามารถเข้าถึงได้ทุกวัน ไม่ว่าชีวิตจะเป็นอย่างไร